ก็ขอกราบสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่นอนนี้เราก็จะมาทำการ เล่น Minecraft นะ ซึ่งคลิปนี้ผมจะอยู่ประมาณสัก4 วันนะครับผม เพื่อ ถ้าครบ4 วันแล้วมาเจอกันดีกว่านะ จะไม่ต้องเพื่อหรอกนะ แล้วครบ4 วันแล้วเรามาเจอกันนะครับผม ซึ่งผมจะอยู่ไปประมาณสัก4 วันนะทุกคนก็อาจจะไม่เห็นคลิปผมนะประมาณสัก4 วันเฮ้ยครบ4 วันแล้วเรามาเจอกันนะครับผม ก็น่าจะ จบเดือนเลยแหละโอเคทุกคน มา วันนี้เราจะมารีวิว add-on นะครับผม add-on ที่ผมแบบลงเจอกิฟฟินนะผม นั่นแหละ โอเค ก็จะมี ของอะไรเพิ่มมาก็ นะครับผม ซึ่งก็ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะ นอกจากไข่แล้วก็อันนี้หรือเปล่า ไม่มีละ แล้วก็อันที่เผานะอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ น่าจะเป็นอาวุธอะ เนี่ย แฉลง นี่ไก่ครับ อันนี้ไม่รู้นะครับ โอเค เราได้มาทำการรีวิวไข่กันเลยดีกว่านะครับถัดจากอันนี้ใช่ไหมล่ะ อันนี้บังหนเฉย โอเค นี่คือกิฟฟี่เราสามารถจับได้แล้ว เฮ้ยมังกร ผมลืมแล้วว่ามังกร มันจับด้วยอะไร เฮ้ยนกไฟอุ้ย นี่คืออะไรนะ เดี๋ยวเอาว่าพอสำคัญนี่ว่า นี่ ยากนะผม โอเคประมาณนี้ นี่คือแบบ นะ ซึ่งกิฟฟินนะผมจะบอกที่อยู่ด้วย ผมรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะ ซึ่งก็มีโอกาสน้อยนะที่มันจะ drop ที่มันจะอยู่นะ คือแถวตามภูเขาอะ แล้วแถวนี้มีอะไรสตอง อะไรเนี่ย นี่ เราเลี้ยงกิฟฟินให้ดูเลยเนี่ย ซึ่งใครที่ดู part แรกนะ ก็จะรู้นะว่ากิฟฟินมันชอบกินอะไรนะผม ใช่แล้วครับ มันชอบกิน เมื่อกี้ เห็นอยู่ เมื่อกี้กูก็เห็นแล้วนี่ คืออันนี้ครับ แล้วก็เอาอามา มันคือ เท้ากระต่ายนะครับเราสามารถเทมกิฟฟินนะครับผมได้เลยนะครับผม นี่ประมาณนี้ เห็นปะ นี้ตัวแรกนะ ส่วนตัวที่เหลือผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันใช้อะไรเทมนะเพราะตัวที่เหลือก็ ขี่ก็สามารถแบบ อะไรก็สามารถบางตัวก็สามารถขี่ได้นะ โอเค ตอนแรกผมว่าไหนวะ ซึ่งตัวมันอาจจะน้อยหน่อยนะขออภัยด้วย
เอาคุณแชมป์ก่อนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยยืนยันไม่ได้ขโมยไก่นะคะไก่ตัวนี้เป็นของผมเองและผมเป็นคนบอกลุงว่า เอามาจับทำกับข้าวกินกันเพราะมันเป็นไก่ใช้ก่อนหน้านี้
โอเคมาตัวต่อไปนะครับโอ้โห อันนี้จะแมว นี่คือมังกรสามหัวนะไฮด้าหรือเปล่า นี่คืองูสามหัวนะครับไฮด้าผมลืมแล้วมันเป็นมังกรหรืองูนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมังกรอีกละ แค่เปลี่ยนสีอันนี้แหละ นี่มันไม่ถูกกับมังกรสามหัวนะเอ้ยงูสามหัวนะแล้วก็มังกรสามหัวนะดู <laughs> หัวหน้ามันเนี่ยจะไม่ถูกกับงูสามหัว ส่วนลูกน้องมันไม่ถูกกับไอ้งูสามหัวนะครับ เนี่ย คือต้นไม้นะครับ ต้นไม้แอมกูดนะครับผม
เขายกแต่ผมก็ไม่รู้ว่าลั่นไม่ลั่นก็รีบ
ซึ่ง มันอาจจะแบบเป็นต้นไม้ก็ได้
เห็นเขาตอนนั้นเขายกมาอย่างนี้เลย
ถ้าเราไปตัดมันอาจจะสปอนออกมาก็ได้ทุกคน
เขา มัน เขาหักลูกชูอย่างนี้ผมว่าผู้หญิงหรือเปล่าแต่เขาเห็นผมเขาก็
ประมาณเนี้ย
มึงอีกคนนึงไอ้ทิศมึงอีกคนนึง
บางตัวมั้ง
มุกเนี่ยแต่
อันนี้เป็นตัวเดียวนะ
ยังไม่ดีนะสอง
อันนี้จะมีลูกสมุนด้วย
นัดสองอ่ะ ไปซ้ำเลยครับ ผมไม่รู้
นี่เราใช่ไหมเอลนะครับ
ผมยังไม่เห็น
เอลโฟกัส
แต่แกเหมือน
อันนี้ก็จะเป็นแบบอะไร
คนแบบว่าไม่
ชื่ออะไร
ยังไงล่ะ
นะครับมันชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้ละ
ใครแบบว่า ที่ว่าเขาซั่วหมดตอนนั้นนะแบบว่าเป็นคนกลาง
อะไร ที่อะไรวะ
คนก็เหตุกำลังคุยกับตำรวจ
ตัวที่มัน
ไม่รับผมก็วิ่งออกมาเลยวิ่งออกมาแล้วผมก็บอกมันพี่ดอนตายแล้วผมก็ต่อย
ลืมละ อะไรอะที่มันอยู่ในหิมะ
เขาสองสามหมัด
ตัวอะไรวะ
ก็ล้มตำรวจมาดึงผมอยู่ขาดเขาก็บอกว่ามึง
แป๊บนึงผมช่วยกิฟฟินของผมก่อน
ชี้หน้า มึงผมก็
มา เร็วๆ
ก็คงจะต้องไปสอบต่อก็คงไม่ได้แล้วนะครับเพราะไงลุงก็ผิดเต็มๆเนี่ยนะลุงก็ไปรับกรรมเนี่ยนะฮะจบเรื่องนี้กลับมาอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะวันนี้เรามีอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะที่มันสะเทือนใจ
อันนี้คือพวก ผึ้งปะ ผึ้งหรือแตหรือต่อวะ เรียกหมดเลยผึ้งหรือแตหรือต่อหรืออะไร
เราเองก็ให้ผู้สื่อข่าวของเราไปตามดูนะฮะว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็คือว่า
โอเค แล้วก็ผมก็จะ
มีทางด้านของกู้ภัยคุณผู้ชมฮะเขาได้รับแจ้งจากครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะฮะว่า
จับนะครับ ตัวหนึ่ง
ครอบครัวนี้ค่อนข้างที่จะยากจนแล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะป่วยโควิดด้วย
แน่นอนครับเพิ่ม
หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเข้าไปครับในห้องเนี่ยนะเขาก็เข้าไปไลฟ์สด
สเกอร์
คุณผู้ชมลองดูภาพสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ตัวแรกตัวต่อไปนะมันจะเป็นไก่เหมือนแบบไดโนเสาร์นะไก่แบบเปลี่ยนร่างเป็นไดโนเสาร์ ต่อไปคือแบบเป็นตัวอะไร ตัวเป็นตัวแบบเหมือนม้าแต่ มันแบบแต่อะไรแต่มันแบบเหมือนปลาทุกคนดู คือลายสีลายสไตล์นะผมไม่รู้นะใช้อะไรผสมพันธุ์ นี่แต่ตัวนี้แหละ สีเขียว ตัว ของเนี่ยของรวมของตี นี่ นี่ อุ้ย อุ้ยอันนี้มังกรสามหัวสีแดงนะครับผม ก็นะ
แล้วอยู่ในลักษณะผูกคอตาย คือถามว่าแล้วลูกชายคุณรณกิจรู้ไหมไม่รู้มาก่อน
นี่เนาะ
เนี่ยกำลังคุยกับกู้ภัยบอกเนี่ย
ก็อันนี้เลย เต็มแมว ก็สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe โอ้ยกดแชร์บุมบุมบุม กดกระดิ่งโอ้ทุกคนนี่เวลาเขาอยู่ในน้ำเขาก็จะพยายามเขาก็จะกินแบบพวกสาหร่ายด้วยนะเพราะเขาก็ชอบกินสาหร่ายเหมือนกันนะทุกคนก็ปล่อยเขาไปนะครับผม แล้วก็ไปดูกิฟฟินเราต่อ เดี๋ยวทุกคน มังกรอะไรมันไปว่ายน้ำตรงนั้นนะ
ทำไมไม่บอกยายล่ะ
ไอ้กิฟฟินอยู่ไหนเนาะ
ยายอาจจะซื้อไว้ในอู่เด้อ
กิฟฟินกิฟฟิน
บอกแกหน่อยเด้อ เดี๋ยวขอดูหน่อยเด้อ
กูไม่รู้แล้วกิฟฟินอยู่ไหน อันนี้ไงเจอแล้วลูกโก
เราเลยแวะมาดูของตา กับพี่เขาพี่อะไรครับ
ไหนวะเนี่ย
พี่กิตตาชื่อ ตาผูกคอตายดีกว่า
ทุกคน แป๊บนึงขอขี่กิฟฟินแบบปิดคลิปด้วยนะกิฟฟินขอขี่หน่อย
โอ้ยตายตา กินก่อน
เร็วเร็ว
ไม่ทันแล้วครับ
เร็ว
ใจเย็นใจเย็น
โอเคก็คลิปแบบตัวเท่ๆเลยแล้วกันกิฟฟิน ตัวที่ผมชอบมาก มันสีขาวเนี่ยเหมือนแบบหิมะดูขาดิแบบเป็นเหมือนหิมะเลยน้ำแข็งอ่ะ แบบเป็นน้ำแข็งเลยขาโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้า คลิปหน้านะ คลิปหน้าก็คือประมาณ4 เดือนที่แล้วทุยไม่ใช่ครับ คือ4 วันนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมโอเค ก็นะ ก็ อะนะ ก็ อะนะ ผู้ชม แม่งบินคางได้กูก็น่าจะบินตั้งนานไอ้เวร โอเค <coughs> บาย